สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ เกี่ยวกับการเลือก ตัดมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็การวิธีดูทลายน้องว่ามันเอียงกันกี่องศา แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เกิด มะพร้าวทลายที่เราจะตัดหรือต้นที่เราจะตัดมันไม่มีน้อง เราจะดูยังไง วันนี้เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ สำหรับข้อสงสัยข้อแรกนะครับ ในการ ดูน้องว่าน้อง ของเขา เอียงกันกี่องศาระหว่างพี่กับน้องที่เราจะเลือกตัดมะพร้าวนะครับ เอียงกันอยู่กี่องศา ผมให้สังเกตจาก อันนี้นะครับ กาบใบนะครับ กาบใบของมะพร้าว วิธีที่เขาจัดระเบียบของเขาเขาจะมีการวนอยู่สองลักษณะครับ ก็คือ วนขึ้นไป ทางด้านซ้าย กับอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องหาต้นอื่นนะ ก็คือมันจะวนขึ้นไปทางด้านขวา ถ้าเราดูแบบนี้เราจะรู้นะครับว่าระเบียบเขาจัดมา แบบยังไงนะ นี่ครับ อันนี้ วนขึ้นมา วนขึ้นมา ก็คือเขาวนจากขวาขึ้นมาซ้าย อันนี้ก็ต้องนับจาก ขวาขึ้นไปซ้าย นะครับ เพราะฉะนั้น ลายนี้พี่นะครับ น้อง ก็ต้องวนขึ้นไปหนึ่งชั้น นี่นะครับ พี่เขาอยู่นี่ ดูนะครับ ผมเอาเกะกะออกให้หน่อย นี่นะครับ พี่เขาอยู่นี่ อยู่กาบนี่นะครับ นี่พี่ครับหนึ่งชั้น นี่ก็คือน้อง ถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือน้อง เราก็ดูน้องให้เท่าประมาณ กำปั้นนะ โดยประมาณกำปั้น หรือขวดน้ำขวด สิบบาทนะครับ น้ำดื่มขวดสิบบาท ก็แสดงว่าพี่ เขาจะเป็นมะพร้าวอ่อน อ่าเดี๋ยวผมวนให้ดูนะครับ ผมวนห่างๆให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะจัดเรียงระเบียบของเขาขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นตีเป็นเกลียวขึ้นไป วนจากก็จะเป็นมะพร้าวที่อ่อนมีเนื้อกำลังดี ส่วน ในกรณีที่ มีพี่แบบนี้แต่ มองไป หนึ่งชั้นนะครับ เกิดมันไม่มีน้องขึ้นมาสมมุติว่าอันนี้ไม่มีไม่ติดลูกเลย ไม่มีน้องขึ้นมา เราจะใช้วิธีการดูแบบวิธีไหนครับ ถึง จะให้ได้มะพร้าว อ่อนที่กำลังอ่อนพอดี ก็ให้ดูขึ้นไปที่ ชั้นที่สามที่ตรงกับ ทลายเลยนะครับ นี่อันนี้ทลายพี่ อันนี้น้อง สมมุติว่าเขาไม่เกิดผลนะ ไม่เกิดลูกไม่ติดลูกเลย มันก็ดูไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเท่ากำปั้นสักที ก็ให้กลับมาดูใหม่ นี่นะครับ ขึ้นไปตรงๆเลยครับมันจะมีนี่นะขึ้นมาตรงๆหนึ่งอัน นี่ครับมันจะเป็น ทลายนี้ครับ ขอให้ดู ลูกของทลายที่ ชั้นที่สามนะชั้นที่หนึ่งเขาอยู่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ครับชั้นที่สอง แล้วก็อันนี้คือชั้นที่สามแต่มันจะไม่บิดไปทางด้านซ้ายมือนะฮะมันจะตรงกับ ทลายที่ เราจะดูเลยว่าทลายนี้มันอ่อน เป็นมะพร้าวอ่อนที่พอดีหรือเปล่า ก็ดู นี่เจ้าตัวเล็กนี่ ครับแบบนี้ ทลาย พี่คนโตอ่าอันนี้เป็น น้องคนกลางและนี่เป็นน้องคนสุดท้องแล้วกันนะครับน้องคนสุดท้อง ผลขนาดนี้ นี่ครับ เล็กจิ๋วขนาดนี้ ก็คือขั้ว เขายังปิดลูก มิดอยู่เลยแบบนี้ มะพร้าวทลายนี้นะครับก็จะเป็นมะพร้าวที่ อ่อน เกินไปคือเป็นวุ้นเนื้อจะเป็นวุ้น ซึ่ง น้องคนสุดท้องถ้าขนาดกำลังดีก็สักประมาณ ลูกปิงปองนะครับหรือไม่ก็ดูที่ ขั้วนะครับ ดูที่ขั้ว ขั้วของเขาคือ ลูกของมันเนี่ยท้ายของมันตูหรือว่าตูดของมันเนี่ยจะเริ่ม โผล่ออกมาจากขั้ว สักประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับในเมื่อ น้องคนสุดท้องเขา ตูดเขายังไม่โผล่ออกมา ก็มะพร้าวทลายนี้จะต้องเป็นมะพร้าวที่มี เนื้อน้อย ก็ไม่ถึงกับเป็น มะพร้าวไม่มีเนื้อมีเนื้อแต่เนื้อน้อย เนื้ออร่อยแต่น้ำไม่หวานเดี๋ยวมาตัดลองดูกัน ที่เก่าเวลาเดิม เดี๋ยวผมปอกให้ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อก็จะบางๆแบบนี้นะครับ น้ำก็คงหวานสู้มะพร้าวที่เนื้อหนากว่านี้ไม่ได้ แต่บางคนไทยชอบนะครับแบบนี้ เพราะว่าเนื้อมันเป็นวุ้นเหลวๆไม่ต้องเคี้ยวครับ โอเค จบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับไขข้อข้องใจกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ